Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
มาดูกันต่อนะครับมุมมองการลงทุนครับของหุ้นในกลุ่ม Healthcare บ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณเกียรติศักดิ์ปรีชาอนุสรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนทางเลือกจากบลจ.กรุงศรีครับอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาดูบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้กันหน่อยนะครับโดยเฉพาะยิ่งหุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยที่ช่วงก่อนหน้านี้นะครับยัง underperform อยู่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มเห็นการพลิกตัวกลับขึ้นมาของหุ้นในกลุ่ม Healthcare บางตัวแล้วนะครับมาดูเรื่องของ valuation หน่อยครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่าหุ้นในกลุ่มนี้จะเห็นเทรนด์เห็นการกลับตัวที่น่าสนใจในเร็วๆนี้หรือยังครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องต้องเกริ่นก่อนนะครับตัว Healthcare เนี่ย underperform มาค่อนข้างค่อนข้างนานนะครับปีนี้ก็ขึ้นขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับเอ่อเมื่อเทียบกับภาพของตัวตลาดเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็เจอมรสุมข่าวร้ายค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นภาพของเอ่อการขึ้นภาษีไอตัว tariff นะครับที่เรียกว่า Most Favored Nation Pricing นะครับตัว เอ็ม เอส เอ่อ เอ็ม เอฟ เอ็น นะครับที่ทางทรัมป์เนี่ยก็จะขึ้นกับบริษัทยาต่างประเทศนะครับเจอเรื่องของภายในสหรัฐเองนะครับที่จะมีการตัดงบประมาณสาธารณสุขนะครับการควบคุมราคายานะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยมันก็คือเป็นปัจจัยรายตัวนะครับที่มันเคยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆนะอย่างเช่นพวก United Healthcare เป็นเรื่องของพวก ผลการทดลองพวกยาลดความอ้วนนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัว Healthcare เนี่ยก็ถือว่า underperform มาค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้นะครับเราจะเห็นนักลงทุนเนี่ยก็จะบอกว่าตลาดหุ้นค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่าถ้าอยากได้ของถูกเนี่ยตอนนี้ Healthcare คือถูกที่สุดในรอบหลายๆปีเลยนะครับถูกยังไงนะครับลองดูในภาพ valuation นะครับในในในภาพที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราดูในแง่ของตัว พี อี เนี่ยมันอยู่ที่ สิบเจ็ด เท่านะครับตัวณปัจจุบันเนี่ยมันคือจุดสีส้มนะครับถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ตัวที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสีเทานะครับก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะอยู่ในในในระดับเลนส์ของพวกค่าเฉลี่ยของเขานะครับถ้าแทบจะเป็น sector sector เดียวเลยนะที่ว่าไอตัว พี อี นะปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดู sector อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือเป็นทางด้านขวาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าไอตัวจุดสีส้มนะครับตัว พี อี ของ sector อื่นๆเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันอยู่ในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งไปดูทางด้านซ้ายเนี่ยน่าจะแพงสุดในรอบหลายๆปีเลยด้วยซ้ำนะครับ percentile rank นี่คือแทบจะอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆแทบทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัว พี อี แล้วเนี่ยตอนนี้ Healthcare ถือว่าถูกมากๆนะครับแล้วก็เป็นการถูกที่จริงๆแล้วไม่ได้ fundamental เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ย่ำแย่นะครับเอ่อมันอาจจะมีข่าวร้ายที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าถ้าดูในแง่ของตัว fundamental จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยถ้าเราไปดูในภาพถัดมา เราจะเห็นได้ว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ผมขอสไลด์ที่สองนะครับ อ๋อโอเคสไลด์นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าไอตัวตัว return นะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาจุดสีส้มเนี่ยนะครับ healthcare เป็นบ๊วยเลยนะครับแทบแทบจะไม่เรียกว่าแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไป break down ดูอะนะครับในส่วนของ combination ของตัว return นะครับมันก็จะเกิดจากสอง สอง สองส่วนเป็นหลักสองส่วนเป็นหลักอ่าสามส่วนอ่ะมันก็จะเป็น dividend แต่ว่า
ครับ
dividend มันไม่เยอะไอ้ไอ้ส่วนที่มันเป็นตัวตัวแท่งสีเทานะครับเอ่อมันก็จะหลักๆเลยอ่ะมันก็คือจะเป็นเรื่องของตัว earning growth นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวสีฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัว พี อี จะจะเอ่อเรียกว่า re-rate คือปรับขึ้นแล้วก็ de-rate ก็คือปรับลงนะครับก็จะเป็นแท่งสีน้ำเงิน Healthcare เป็น sector เดียวนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี earning growth ก็คือตัวสีฟ้า นะครับแต่ว่า พี อี เนี่ยมันถูก de-rate คือปรับตัวลดลง นะครับแต่แล้วถ้าถ้าเราไปดูเพื่อนๆนะครับทุก หลายๆ sector เนี่ยปรากฏว่าแทบจะถูก re-rate พี อี ขึ้นมาแทบทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัว Healthcare เองเนี่ยมันคือมันเอ่อมัน laggard ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆในแง่ของตัว fundamental เองเนี่ยถือว่ายังยังยังค่อนข้าง support อยู่อาจจะมีข่าวร้ายบ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันมันก็รับรู้ข่าวร้ายไปเยอะพอสมควรหรือว่าบางบางข่าวเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเห็นแสงสว่างมีเริ่มเริ่มมี solution แล้วนะครับ
ครับ ทีนี้ครับ จังหวะนี้เนี่ยทำไมถึงเป็นจังหวะที่ดีครับในการกลับมาพิจารณาตัดสินใจลงทุนหุ้นในกลุ่ม Healthcare ครับ
ครับก็ต้องเรียนก่อนว่าหุ้นที่มันถูกมากๆเนี่ยมันก็มีเหตุผลเพียงพอในการที่จะเข้าซื้อนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เพียงพอที่มันจะทำให้มันปรับขึ้นหรือว่า outperform ได้ใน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 ช่วงนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าถูกอย่างเดียวมันมันอาจจะเหมือนกับเป็นการซื้อรอนะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เราเริ่มเห็นหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเราก็เลยมองว่านอกจากที่ราคาถูกแล้วนะครับแล้วก็เราเห็นปัจจัยอื่นๆเนี่ยที่มันเริ่มเข้ามา support เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะเริ่มกลับมามองในส่วนของตัว healthcare แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเป็นหนึ่งใน sector ที่มีโอกาสที่จะ outperform ได้นะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยเราให้ดูในแง่ของตัว earning ก่อนนะครับใน ในสไลด์ที่สามเนี่ยเมื่อกี้เราเราฉายภาพไปแล้วว่าหนึ่ง หนึ่งปีที่ผ่านมาจริงๆ earning มันมันก็ถือว่าเติบโตใช้ได้นะครับถ้าเรามองไปในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว earning growth ก็ถือว่าใช้ได้นะก็อยู่ที่ระดับระดับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันอยู่ที่ระดับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเป็นระดับที่จริงๆถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของไอตัว เรื่องของตัวตัว เอ็ม เอฟ เอ็น นะครับคือตัวไอเรื่อง most favored nation pricing นะครับที่ว่าทรัมป์จะไป เก็บ tariff ของบริษัทยานะครับซึ่งจริงๆมันมันผ่อนคลายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมันเริ่มจากในส่วนของตัวไฟเซอร์ที่เข้าไปดีลนะครับในเรื่องของเอ่อเรียกว่าจะไปลงทุนในฝั่งของตัวอเมริกาเพิ่มเติมเพื่อแลกกับการที่จะผ่อนคลายในส่วนตัว tariff นี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็น solution ให้บริษัทยาอื่นๆเนี่ยก็ทำตามนะครับมันก็มันก็จะมีมันก็จะมี solution จะมี pattern ละแล้วก็อยากให้ดูในสไลด์ที่สี่นะครับมันจะเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า ไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าเขาจะเก็บ tariff เนี่ยนะครับเออหรือว่าอาจจะจำเป็นที่จะต้องลดราคายาในส่วนเนี้ยไอ้ส่วนที่มันเป็น เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยนะครับปรากฏว่ามันตอนนี้มันจะบังคับใช้กับส่วนที่มันเป็น Medicaid เท่านั้นเองนะครับซึ่งไอ้ส่วนของรายได้ของบริษัทยาต่างๆเนี่ยที่เขาไปขายในอเมริกานะครับในส่วนของตัว Medicaid เองเนี่ยมันมันถือว่ามันมีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะครับ Medicaid ก็คือเป็นพวกโครงการสุขภาพสำหรับรายได้น้อยนะครับถ้าเป็น Medicare ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนที่เหมือนกับว่าจะบังคับให้ลดราคายานะครับมันจะเป็นในส่วนของตัว Medicaid เท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าตลาดเนี่ยก็ผ่อนคลายลงไปเยอะเพราะว่า Impact เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของข่าวร้ายที่มันที่มันเริ่มเริ่มที่จะผ่อนคลายขึ้นนะครับคราวนี้ถามว่ามันมีมันมีในส่วนของตัวข่าวดีหรือเปล่านะครับมันก็มีข่าวดีเพิ่มเติมนอกจากในเรื่องของตัว earning growth ที่เราเห็นนะครับผมจะเรียนท่านนักลงทุนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของตัว healthcare เองเนี่ยตัวที่มันจะเป็น มันจะเป็นสิ่งที่พวกนักลงพวก fund manager หรือว่าคนที่เวลาที่เขาจะเลือก pick หุ้นในส่วนของตัว healthcare เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยเขาเขาจะเห็น growth อยู่สองอย่างนะครับในในในภาพของตัวระยะสั้นนะครับก็คือเขาจะดูในเรื่องเกี่ยวกับการทำ
ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ นะครับแล้วก็ในเรื่องของพวก innovation พวกยาต่างๆที่จะ approve approve ออกมานะครับซึ่งทั้งสองปัจจัยที่ที่สำคัญในส่วนของตัว healthcare ตอนนี้มันมันมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเราพูดในส่วนของตัว เอ็ม แอนด์ เอ ก่อนถามว่าทำไม เอ็ม แอนด์ เอ มันถึงมีมี impact ที่สำคัญกับหุ้นกลุ่ม healthcare นะครับคือมันเป็น nature ของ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 อุตสาหกรรมนี้นะครับ
อืม
มักจะมีการควบรวมกิจการกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าบริษัท
ครับ
pharma นะครับส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่มีเงินเยอะนะครับแต่ว่าอยากอาจจะเหมือนกับหา innovation มาต่อยอดไม่ทันนะครับก็จะพยายามเข้าไปซื้อบริษัทที่มันมี innovation นะครับส่วนบริษัทเล็กๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเป็นพวก biotech อย่างเงี้ยก็จะมี innovation เยอะแต่ว่าสายป่านมันน้อยนะครับเพราะว่ากว่าจะ approve ยาออกมามันน้อยมันก็เลยเป็นสิ่งที่จะทำให้มันมีการ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของตัว
ครับ
valuation ขึ้นไป ซึ่งถ้าเราไปดูกิจกรรมของ เอ็ม แอนด์ เอ ล่าสุดนะครับเอ่อสองพันยี่สิบห้า
อืม
เนี่ยมันคือครึ่งปีนะต้องบอกว่าสองพันยี่สิบห้า
ครับ
เนี่ยมันคือครึ่งปี เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเอาง่ายๆเนี่ยเราเรา double ขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะทำสถิติสูงสุดในรอบหลาย ๆ ปีได้
ครับ
นะครับในส่วนของในส่วนของตัวพวก เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของพวก innovation นะครับก็คือเป็นการ เหมือนกับว่าจะต้องมีการ approve ยานะครับที่ใหม่ ๆ ที่มันออกมา ซึ่งมันก็มีสายที่ดีนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเองเนี่ยตัวที่เป็นคนที่เป็น เอฟ ดี เอ Commissioner นะครับซึ่งเป็นก็คือผู้บริหารสูงสุดของ อย. อเมริกาเนี่ยนะครับ คุณมาคารีเนี่ยเขามีนโยบายที่จะ เหมือนกับว่าอนุมัติยาให้มันให้มันเร็วขึ้น อาจจะตัดขั้นตอนอะไรบางอย่างออกไปนะครับแล้วก็จะทำให้มันมีการ approve ยาที่เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เป็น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 สายที่ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายผมจบในภาพของอาจจะเป็นภาพของในภาพของตัวตลาดนะครับในสไลด์ที่ หก อยากจะให้ท่านนักลงทุนเห็นภาพนี้นะครับอย่างที่ทุกทุกคนทราบดีว่า รอบเนี้ยมันมันก็จะเป็นการกระจุกตัวนะครับซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Market Breadth ของตลาดเนี่ยแย่มากๆนะครับก็คือถ้ามันอยู่ด้านล่างก็หมายความว่ามันมีการกระจุกตัวที่สูงมากๆนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันอยู่ที่เลเวลเนี่ยสุดท้ายหลังจากเนี้ยมันก็จะต้องมี
ครับ
Market Breadth ที่ดีขึ้นนะครับก็หมายความว่ามันจะมีการผ่องถ่ายไปยังหุ้นตัวอื่นบ้าง หรือว่า sector อื่นๆ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นอาจจะว่าอาจจะกระจายไปไปในในภาพหลายๆ sector ซึ่งเราก็เชื่อว่าในฝั่งของตัว Healthcare เองเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในใน target ที่มีโอกาสที่จะกลับมาได้ มีโอกาสที่จะ outperform ได้หลังจากนี้นะครับ
ครับ อะ จากปัจจัยที่เราคุยกันมานะครับ ทั้งเรื่องของ valuation ที่น่าสนใจ เห็นธุรกิจเริ่มฟื้นตัวนะครับ เรื่องของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ที่เพิ่มมากขึ้น จังหวะนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนหุ้นในกลุ่ม Healthcare ก็ได้นะครับ สำหรับนักลงทุนที่กำลังหากองทุนครับ สำหรับลงทุนหุ้นในกลุ่ม Healthcare มีกองทุนไหนที่น่าสนใจจากบลจ.กรุงศรีมาแนะนำบ้างครับ
ครับก็ไปสไลด์ที่เจ็ดนะครับคือทางของบลจ.กรุงศรีเราเองเนี่ยเรามีทั้งกองเปิดนะครับแล้วก็กองเปิดที่เรามีเนี่ยก็มีทั้งนโยบายที่ ไม่ hedge ค่าเงินนะครับแล้วก็มีนโยบายที่
ครับ
fully hedge ค่าเงินนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับช่วงปลายปีใกล้เทศกาลลดหย่อนภาษีนะครับเราก็มีในส่วนของตัว rmf ด้วยนะครับโดยที่ในฝั่งของทุกกองที่เราลงทุนเนี่ยเราลงทุนผ่าน Master Fund กองเดียวเหมือนกันนะครับก็คือในฝั่งของตัว เจ พี Morgan Fund Global Healthcare นะครับซึ่งถ้าพูดถึง จุดเด่นหลักๆของเขาเนี่ยถามว่า ในฝั่งของตัว เจ พี Morgan เองเนี่ยนะครับเขาก็จะ เขาก็จะเลือกหุ้นนะครับ บริษัทที่เขามองว่ามันจะมี growth ที่ดีกว่าภาพของตัวอุตสาหกรรมนะครับเขาก็จะเฟ้นหาบริษัทที่มันมีมียาอยู่ใน pipeline นะครับที่คาดว่าจะออกมาแล้วก็ จะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็น target หลักในการคัดเลือกหุ้นของเขาหรือว่ามีการขยายช่องทางการเพิ่ม channel ไปยังตลาดใหม่ๆใหม่ๆมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทิศทาง concept การลงทุนของเขานะครับคราวนี้ถ้าไปดูในแง่ของตัวพอร์ตการลงทุนนะครับ
ครับ
ณปัจจุบันนะครับในสไลด์ที่แปดเนี่ยก็ให้ดูในภาพของตัว sub sector นะครับทางด้านซ้ายบนนะครับก็ sector ที่เขาลงเยอะสุดเนี่ยมันอยู่ด้านล่างก็คือตัว pharma นะครับแต่ว่าคือเนื่องจากว่า pharma น้ำหนักมันเยอะสุดนะครับลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือลงน้อยกว่าในส่วนของตัว benchmark เนี่ยมากที่สุดนะครับคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยสาเหตุที่ว่าเขามองว่าหลายๆบริษัทเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามันมันไม่ได้มีการเติบโตมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยเอา room เนี่ยนะครับไปลงในส่วนด้านบนนะครับก็คือในส่วนของตัว Biotech นะครับซึ่งลงอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นตัวที่ overweight มากที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับถ้าไปดูภาพทางด้านทางด้านขวานะครับในส่วนของตัว top สิบ ที่ ที่เขาลงทุนเนี่ยนะครับอย่างตัวแรกเลยเนี่ยคือตัว AbbVie นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นเป็นบริษัทยาที่เน้นเรื่องของบริษัทยาที่มันซับซ้อนนะครับโรคร้ายแรงนะครับ เช่นพวกรูมาตอยด์นะครับมะเร็งระบบประสาทพวกนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าท่านนักลงทุนทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Eli Lilly นะครับอันนี้ก็จะเป็นในภาพของตัวพอร์ตการลงทุนของเขานะครับคราวนี้ไปขอไปอีกสไลด์หนึ่งนะครับก็ในส่วนของตัวพวกค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับก็ ถ้าเป็นกองเปิดเองเนี่ยมันก็จะมี front end เนี่ยนะครับก็ตามมาตรฐานก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะครับเราสำหรับท่านนักลงทุนเองเนี่ยนะครับท่านนักลงทุนสามารถที่จะ switching นะสามารถสลับสับเปลี่ยนก็คือตัว เค เอฟ Health นะครับซึ่งกองเนี่ยจะเป็นกองที่ไม่เห็นค่าเงินนะครับท่านสามารถที่จะ switching ไปยังกอง เค เอฟ เอช เอช Care ได้นะครับซึ่งตัวเนี่ยจะเป็นกองที่ fully hedged นะครับท่านสามารถที่จะ switching ได้ตลอดเลยนะครับโดยที่เราจะไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมในการ switching แล้วนะครับก็คือเสียค่า front end แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว rmf เองก็ไม่ได้มีในส่วนของตัว front end นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็รวมกัน total ละก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของของกองทุนครับ
ครับมีสามกองทุนนะครับ เค เอฟ Health แล้วก็มี เค เอฟ Healthcare เอ่ออันนี้เป็นแบบเอ่อ เอช เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เค เอฟ เอ่ Healthcare rmf นะครับมีสามกองที่มาแนะนำกันทีนี้แต่ละกองเนี่ยถ้าเกิดจะแนะนำแต่ละกองแต่ละประเภทจะเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนหรือว่าเป้าหมายในการลงทุนแตกต่างกันยังไงครับ
คือจริงๆแล้วบอกว่าทุกกองเนี่ยนะครับถ้าถ้าในแง่ของตัวพอร์ตโดยโดยรวมเนี่ย ผมคิดว่า Healthcare อาจจะเป็นกองที่ ท่านนักลงทุนเกือบทั้งหมดเนี่ยก็ก็สามารถที่จะลงทุนได้นะครับมันยังเป็นในเชิง defensive อยู่เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีมันอาจจะมี noise มันอาจจะมีข่าวร้ายบ้างนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของ valuation ที่ level เนี่ยนะครับผมคิดว่า มันถ้านักลงทุนสามารถลงทุนได้หมดนะครับถ้าถ้าเราดูในแง่ของตัว risk reward แล้วเนี่ยผมผมว่าค่อนข้างค่อนข้างคุ้มค่านะครับเพียงเพียงแต่ว่าถ้าในกองเปิดเองอ่ะมันก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันระหว่างกองที่ hedge ค่าเงินกับไม่ hedge ค่าเงินนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนก็
ครับ
อันนี้ก็ท่านก็สามารถเลือกได้เลยว่าถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากจะไปยุ่งหรือเราอยากจะปิดความเสี่ยงในเรื่องค่าเงินก็เอาเป็นตัวกอง
อืม
เค เอฟ เอช เอช Care นะครับที่มี S สองตัวนะครับตัวเนี้ยก็ก็จะ fully hedge นะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่า บาทที่ level นี้นะมันก็แข็งมาเยอะแล้วนะครับไม่อยากจะเสียค่า hedging cost เนี่ยก็ไปในฝั่งของตัว เค เอฟ Health นะครับซึ่ง พอเวลาผ่านไปท่านสามารถที่จะไป switching สลับสับเปลี่ยนกันได้ส่วน rmf ก็ชัดเจนนะครับว่าอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนในเรื่องของการประหยัดภาษีนะครับ
ครับสำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าจะเอ่อลงทุนแบบ Hedge หรือไม่ Hedge ดีเนี่ยมีคำแนะนำยังไงครับถ้าเกิดดูจากเงื่อนไขของการลงทุนในตอนนี้นะครับแนวโน้มเรื่องของการลดดอกเบี้ยหรือว่าปัจจัยทิศทางค่าเงินครับถ้าเกิดเป็นจังหวะแบบนี้แนะนำ Hedge หรือไม่ Hedge มากกว่ากันครับ
โอเคผมผมตอบเป็นสองประเด็นผมขอตอบเป็นสองประเด็นนะครับถ้าถ้าเป็นประเด็นแรกเอาแบบเป็น
ครับ
general ก่อนนะเป็นเป็นเป็นตามภาพคอนเซ็ปต์ก็จะคล้ายๆกับที่ที่เมื่อกี้เรียนไปนะครับขึ้นอยู่กับ
ครับ
risk appetite ของท่านนักลงทุนนะครับถ้าไม่อยากไปยุ่งเลยนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าการไป เก็งทิศทางค่าเงินนะครับโดยเฉพาะในภาพของตัวระยะสั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะผิดกันนะครับก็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 มันมีโอกาสที่จะผิดได้สูงเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราชอบ
ครับ
healthcare ตอนเนี้ยเพราะว่ามันถูกนะครับแล้วมันก็จะมีปัจจัยอะไรต่างๆที่มันเริ่มผ่อนคลายขึ้นไปแล้วเนี่ยเราอยากจะได้ return จาก healthcare pure ๆนะครับไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินแล้วเนี่ยเราไปในส่วนของกองที่ hedge นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ได้ตอบตอบประเด็นแรกก่อนแต่ว่าถ้าเราพูดถึงในแง่ของ
ครับ
market timing เราเราพูดถึงในแง่ของว่าในในแง่ของระดับราคาของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ผม อยากจะแนะนำเป็นกองที่ไม่ hedge มากกว่าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นรีเวลณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ด้วยค่าเงินที่มันแข็งมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ hedging cost ระหว่างไทยบาทกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันตกอยู่ประมาณสักยังยังแพงอยู่นะตกตกอยู่ประมาณสัก
ครับ
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นเองผมว่าถ้ารับความผันผวนค่าเงินระยะสั้นได้ผมผมแนะนำกองที่ไม่ hedge ดีกว่านะครับที่ที่บาทเลเวลนี้แล้วก็ hedging cost ระดับนี้นะครับ
ครับไปดูคำถามคำถามที่นักลงทุนถามมาบ้างนะครับ เอ่อบอกว่าเรื่องของ growth ครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยในกลุ่ม healthcare นะครับ เอ่อมีกลุ่มอื่นที่ growth อาจจะดูโตกว่านะครับมีคำแนะนำยังไงทำไมจังหวะนี้ถึงต้องเป็นกลุ่ม healthcare ครับ
เอ่อต้องบอกก่อนว่าในแง่ของเอ่อตัว growth เองนะครับ Healthcare ไม่ได้แย่ นะประเด็นแรกคือคือคือในแง่ของตัว Healthcare เองอ่ะไม่ได้แย่คือถ้าจะไปเปรียบเทียบกับกองเอ่อ sector ที่มันเป็นเอ่อ high growth เลยเนี่ยเอ่อเป็นพวกตระกูล tech เนี่ยแน่นอนมันมันมันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว นะครับมันมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วหรือว่าถ้าเป็น
ครับ
sector อื่นๆเอ่อช่วงนี้ growth ดีแต่ก็ประเด็นก็คือจะจะดีอย่างนี้ทุกปีหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้มัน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 เอ่อ ประเด็นแรกที่ว่า healthcare จริงๆแล้ว growth growth ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับ
ครับ
เอ่อแล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะมันคือเรื่องของ valuation
อืม
นะครับถ้าเราบอกว่าตอนนี้เราบอกเราบอกโอ้ตลาดหุ้นแพงมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยคือของของของที่ถูกแล้วก็ถูกในรอบหลายๆปี แล้วก็ถูกโดยที่มันมันอาจจะมีข่าวร้ายอึมๆคึมๆอยู่บ้างนะแต่ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในแง่ของตัวพวก earning ที่มันเอ่อที่มันที่มัน deliver จริงๆที่มันออกมาจริงๆอ่ะถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ครับ เปรียบเทียบครับระหว่างกองของ เจ พี Morgan นะครับ Global Healthcare Fund ซึ่งเป็นกองทุนหลักเนี่ยกับเจ้าอื่นครับในตลาดของ เจ พี Morgan มีจุดเด่นหรือว่ามีความแตกต่างจากกองทุนหลักเอ่อในต่างประเทศอื่นๆยังไงบ้างครับ
เอ่อเท่าที่เอ่อเท่าที่เห็นมาต้องบอกว่ากองที่เป็นกอง Healthcare ที่เป็นลักษณะของของเอ่อของกองที่เขาจะ Active เนี่ยนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะเกือบทุกๆที่เนี่ยจะใช้ concept ใกล้เคียงกันในการคัดเลือกหุ้น
ครับ
นะครับก็คือจะต้องเอ่อมันก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่เอ่อพวก Active Fund Manager Healthcare ที่เขาจะเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปลงบริษัทที่เขามองว่ามันจะต้องมี pipeline ออกมา มันจะต้องมีมันจะต้องบริษัทเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องมี pipeline ออกมาภายในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยนะครับอ่าซึ่ง เจ พี ก็ก็ใช้ concept นี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คงจะเป็นเรื่องของ ของเอ่อการ pick pick เอ่อการการเลือกหุ้นในส่วนนี้แหละนะครับว่าใครจะเลือกได้ ได้ได้แม่นยำมากกว่ากันนะครับในฝั่งของตัว เจ พี เองเนี่ยทีมของเขาเนี่ย เอ่อเฉพาะทีมเนี่ยใช้ทั้ง fund ใช้ทั้งเอ่อ specialist เนี่ยมากเอ่อประมาณก็เกือบเกือบสิบ สิบคนได้นะครับแล้วก็
ครับ
มีคนที่แบบเหมือนกับเป็น ทางทางด้านการแพทย์เลยโดยตรงเพื่อเพื่อที่จะเข้ามา find out บริษัทพวกนี้นะครับแล้วก็ เจ พี เนี่ยเขาจะพยายามเลือกบริษัทยาที่มันที่มันอยู่ในเฟสสามเฟสสี่อะนะครับคือคือเวลาที่มัน approve มันจะมีสี่เฟสมั้งถ้าหนึ่งกับสองเนี่ยมันมันจะ upside เยอะสุดแต่มันยากแล้วมันนานกว่าจะไปถึงนะครับไอเนี่ย
ครับ
target หลักของ เจ พี ก็จะไปอยู่ที่ประมาณเฟสสามเฟสสี่นะครับก็ เรียกว่าคือเขาก็จะพยายามหาตัวที่มันเป็นหุ้น growth นะที่มันที่มันใช้ ที่มันมี innovation ที่มันมี pipeline แล้วก็มีโอกาสค่อนข้างสูงอ่ะแล้วก็ใกล้ที่มันที่มันจะออกมาอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพภาพจุดหลักของตัว เจ พี Morgan นะครับ
ครับอ่าถามเพิ่มเติมนะครับกับกองทุนอื่นของบลจกรุงศรีนะครับคุณผู้ชมถามว่ากองทุน เค เอฟ ซี เอส ไอ สามร้อยครับมีความน่าสนใจหรือเปล่าครับ
เอ่อตอนนี้เองต้องบอกว่าจีนเนี่ยมัน correction ลงมานะครับก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่
ครับ
น่าจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างน่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับในฝั่งของตัว ซี เอส ไอ สามร้อยถ้าเทียบกับกองจีนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ในแง่ของตัวที่ว่ามันมันมันถือว่ามันค่อนข้างถูกกว่าในฝั่งของตัว H share หรือว่าในฝั่งของตัวตระกูลหุ้นเทคนะครับก็ก็จะมีความผันผวนที่น้อยกว่าโดยรวมๆเราเรายังค่อนข้างในค่อนข้างชอบในฝั่งของตัวหุ้นจีนอยู่นะครับก็ก็มองว่าขาขึ้นเนี่ยยังยังมีโอกาสที่จะไปได้จากเรื่องของตัวพวก policy ต่างๆที่ที่จะออกมานะครับ
ได้ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณเกียรติศักดิ์มากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ